ออมสินให้คุณลุกขึ้นได้อีกครั้ง ด้วยโครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพ อบรมทักษะพร้อมสินเชื่อให้คุณตั้งตัวได้ เคียงข้างคนไทยทุกคน ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
สวัสดีค่ะ พี่ที่มาเป็นแม่บ้านหรือเปล่าคะ ฝากเก็บรองเท้าตรงนั้นด้วยนะคะ จัดให้เป็นระเบียบเลย ฝากด้วยนะคะ ขอน้ำเย็นๆสักแก้วค่ะ หยิบผลไม้ให้หนูหน่อยค่ะ พี่ไม่คิดจะปอกแอปเปิลให้หนูหน่อยเหรอคะ พี่เห็นหนูเป็นกระรอกหรือไง หนูต้องแทะให้พี่ดูเลยไหมอะ
ทุกคนคิดว่าพลังความรักของผู้หญิงหนึ่งคน สามารถอดทนและทำอะไรเพื่อความรักได้บ้าง
อ้าว มีแม่บ้านมาแล้วเหรอวันนี้ สวัสดีค่ะ หนูชื่อยุ้ยนะคะ เป็นแฟนพี่อ๋องค่ะ อันนี้ใช่พี่ที่มาเป็นแม่บ้านหรือเปล่าคะ ยังไงก็เดี๋ยวฝากเก็บรองเท้าตรงนั้นด้วยนะคะ จัดให้เป็นระเบียบเลย เข้าตู้เลยก็ได้ พอดีว่าพี่อ๋องไม่ชอบความไม่เรียบร้อยอะค่ะ ฝากด้วยนะคะ Love you Love you นี่นั่งเป็นชั่วโมงแล้ว น้ำสักแก้วยังไม่ได้เลย พี่คะ ขอน้ำเย็นๆสักแก้วค่ะ ต้องให้พูดถึงจะทำ พี่คะ หยิบผลไม้ให้หนูหน่อยค่ะ พี่ไม่คิดจะปอกแอปเปิลให้หนูหน่อยเหรอคะ พี่เห็นหนูเป็นกระรอกหรือไง หนูต้องแทะให้พี่ดูเลยไหมอะ หรือว่าแก่แล้ว หลงหลงลืมลืมงี้ ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องมาทำงานปะ กลับไปอยู่บ้านไป แต่งตัวก็ดีนะ แต่ ทำไมเรื่องแค่นี้ไม่รู้อะ นี่หนูไม่ได้ขออะไรพี่มากเลยนะ แค่ให้พี่ทำหน้าที่แม่บ้านพื้นฐานอะ พี่ทำไม่ได้หรอ พี่อ๋องคะ เนี่ยแม่บ้านที่พี่อ๋องหามาเนี่ยไม่ได้เรื่องเลยนะคะ ถ้าพี่อ๋องอยากได้แม่บ้านดีๆอ่ะเดี๋ยวหนูหาให้ใหม่ดีกว่าเนาะ
ยุ้ย
คะ
แม่บ้านที่ยุ้ยว่าเนี่ย จริงๆแล้วคือภรรยาพี่เอง อ๋อได้สิ2,000เหรอ พอดีวันนี้วันเกิดรุ่นน้องพี่ที่ทำงานน่ะไม่เป็นไรหรอก น้องคนสนิทพี่วันเกิดปีละครั้ง
การที่พี่มาทำงานที่กรุงเทพ ออมเชื่อใจพี่มาตลอดนะ และการที่ออมไม่ได้ตอบโต้อะไรไปในวันนี้เป็นเพราะว่าออมรักแล้วก็ให้เกียรติพี่
ขอบใจมากนะออม พี่เข้าใจพี่ และพี่ก็เข้าใจทุกอย่างแล้ว พี่เห็นและพี่เข้าใจและพี่รู้สึกได้เลย ว่าออมเป็นคนดีจริงๆ
ผมจะเลิกเห็นแก่ตัว ผมจะเลิกหาความสุขบนความทุกข์ของคนที่เป็นภรรยาที่ดีที่สุดของผม อีกต่อไป
การอดทน การให้เกียรติซึ่งกันและกัน เป็นส่วนสำคัญของการรักษาและการถนอมความรักค่ะ